ถ้ามัน มารู้แล้วครับว่าข้าวใครข้าวใคร ที่แรกไม่รู้ ครับทางผม
หลังเลย
ใช่ครับ ก็เป็นทางเดียว
คนขับรถตาก
ที่บ้าน ไม่ว่าถ้ามันมีครับ อะไรประมาณว่าไม่จำเป็นต้องเอาไปลงเฟซลงอะไรประมาณ ไม่น่าเข้าข้างคนตากข้าวอะไรประมาณนี้ครับ จริง
คนตากข้าวว่า อย่าไปตากเต็มถนนเด้อให้
คือเอาตามความคิดเรานะคือมันก็ทำไม่ถูกครับ คือเส้นนี้ผมก็มากินก๋วยเตี๋ยวข้าวของผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยกำนัน
ใช่ครับ
ข้าวที่ตากวันนั้นนะ
ใช่ครับ
ก็ทำให้เสียทรัพย์ ผมก็ประกาศอยู่ประชาสัมพันธ์ประจำนะครับ ทีนี้วันที่มันเกิดเหตุนะ ควรที่จะลงเพราะว่าหลังจาก รถคันเขา ถ่ายลงตรงตี 4นี่ผมจะมาดูช่อง 3นี่ ไอ้ตี 4:30ช่อง
วางยาว คือประมาณว่าไม่ให้รถข้ามเข้ามาเหยียบข้าวเขาได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้รถ พอรถมาไม่ได้ คือเราก็จำเป็นต้องถอยกลับใช่ไหมครับ คือรถมันมาไม่ได้ ถ้ามาก็ต้องเหยียบตะปู ทีนี้ผมก็เลยเข้าไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน ไปบอกเขาว่าประมาณว่าเขาทำไม่ถูกประมาณนี้ครับ คือประเด็นเราไม่รู้ด้วยครับว่าข้าวใครครับ คือผมก็ไม่กล้าพูดกลัวแบบผิดใจกันนะครับ คนในบ้าน ก็เลยว่าจะให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนกลางมาคุยให้ครับ ก็วันหลังแกก็ประกาศเสียงตามสายว่า ประมาณว่าเห็นใจชาวนาบ้างเขาตากข้าวแค่ปีละครั้งประมาณนี้ครับ แล้วก็ว่าผมอะไรเราขับรถยนต์จะไปเหยียบข้าวใครไม่ได้นะผิดกฎหมายแกก็ ประกาศประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าแทนที่เขาทำไม่ถูก ทางผู้นำเขาน่าจะ ประมาณว่าน่าจะบอกเขาให้เขาปรับปรุงอะไรประมาณนี้ครับ ก็ประมาณว่าประกาศไกลๆว่าผมอะครับ ประมาณว่าเห็นใจชาวนาอะไรประมาณนี้ครับ ว่าเราขับรถเหยียบข้าวเขาไม่ถูกทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามันมีอุบัติเหตุหรือมีอะไร แกก็บอกว่าให้ไปแจ้งที่อำเภออะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจทันทีก็แค่มาบอกมาแก้ไขมันก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แกก็พูด ประมาณว่าเข้าข้างคนตากข้าวอะไรประมาณนี้ครับ
ไผ่แล้วเขาตีตะปูเขาเอางัดออกจากรั้ว แล้วเขาไปวาง
ค่ะ
แต่คนลงมันลงเกินไปนะครับ ทีนี้ ผมก็พยายามประชาสัมพันธ์อยู่ประจำช่วงหน้าตากข้าวเนี่ยผมบอกว่า ตากก็ต้องจงทางไว้ให้เขา สัญจรด้วยผมก็บอกงี้ ทีนี้ถ้าคนตากมันก็มีความผิดตามกฎหมายเพราะว่ากีดขวางทางจราจรแล้วคนที่ขับรถถ้าขับรถไปเหยียบข้าวเขา ก็ทำให้เสียทรัพย์ผมก็ประกาศอยู่ประชาสัมพันธ์ประจำนะครับ ทีนี้วันที่มันเกิดเหตุน่ะ ผมก็ไปเกี่ยวข้าวทีนี้ผมเห็นในโซเชียล ผมก็เลยบอกว่าไม่สมควรที่จะลงเพราะว่าหลังจาก รถคันเขา ถ่ายลงโซเชียลเขาผ่านไปแล้วเขาก็เอาออกมันก็ไม่สมควรที่จะลงเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไม่ว่าจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ใช่ ผมก็บอกผมประชาสัมพันธ์ประจำอยู่ในบ้านน่ะเพราะว่าที่ปัญหามันเดือดร้อนก็คือ ทางหลวงเขาไม่ให้ตาก ถนน ทางหลวงปีที่แล้วตากทางหลวงได้แต่ปีนี้ทางหลวง ไอ้ กรมทางหลวงหนองสองห้องก็มาบอกผมประชาสัมพันธ์บอกว่าไม่ให้ประชาชนไปตากข้าวที่ทางหลวง มันก็เลยเกิดปัญหาทีนี้เขาเกี่ยวมาแล้วถ้าไม่ตากมันก็เน่า ก็ต้องตาก
ค่ะ
พอดีทำงานส่วนตัวอยู่นะคะ แล้วพอดีเห็นรถ ของคุณบิ๊กเนี่ยผ่านมาแล้วมาจอดนานมาก ก็ไม่รู้ว่าเขาจอดทำไม แล้วจะมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งสวนทางมาพอดี นึกว่าเขารอรถเก๋งที่ว่ารอสวนทางแล้วจะกลับไป พอรถ เก๋งคันนั้นมารถปิกอัพของคุณบิ๊กก็ถอยรถออกไปเลย พอถอยรถออกไปนี่ก็ยังไม่เอะใจใช่ไหมคะ พอดีมีลูกชายกำนันนี่แหละค่ะ ขับรถไป ก็บอกว่าพี่นิดพี่นิดเขาใครแบบเนี้ยก็เลยบอกว่าเขาพี่นี่เลี้ยวทำไม เขาก็เลยบอกว่า มันมีตะปูขวางทาง พอดีก็เลยตะโกนเรียกตาคนที่ตากข้าว จ้างตากข้าวให้ ตาแกก็ไม่ค่อยดีนะคะ บอกว่าพยายบอไปเอาข้าวที่ตากไว้ เอาตะปูไปขวางทางเขาเหรอพยายบอเลยว่า พอดีเขาก็เดินมานะคะ พอดีตาคนนั้นก็เดินมาก็บอกว่าโอ๊ยตาพ่อใหญ่บ่เห็นหน ตาพ่อใหญ่ตาบ่ดี แล้วตาแกก็เลยบอกว่า ตา ตาบอกเอาออกด้วยนะ ถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวมันผิดหน้าถนนหลวง แล้วเราไปเอาทำแบบนี้มันไม่ดี แกก็เลยไปเอาออก พอดีเหตุการณ์นี้มันไม่ถึง20 นาทีเลยค่ะ ที่เกิด พอดีแก ย้ายข้าวเสร็จ แล้วแกก็เดินเข้าบ้านไปกินน้ำ เหตุการณ์นี้เกิดประมาณ 12 นาทีนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ขนาดถึง 20 นาทีเลย เพราะว่าเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ ก็เลยบอกว่าตาไม่ต้องคิดมากหรอกที่เขาลงโซเชียลเยอะ เพราะว่าตาแกก็ไม่เห็นหน แกก็ไม่มีลูก มีครอบครัว ก็คือด้วยความสงสารแกนะคะ ก็เลยจ้างแกเพื่อที่จะให้ข้าวแกไปกิน แล้วก็ให้เงินแกไปซ่อมรถมอไซค์ที่ยัง มันรถที่เราเสียนะคะ รถมอไซค์เสีย แกก็ไม่ได้ขี่มาตั้งนานแล้วตาแกก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ แล้วข้าวนี่ตากกี่วันนะคะ ตอนนี้เก็บยังคะ
วันตอนนี้นี่ค่ะ ที่คุณพี่ไปทำข่าวนะคะ
อืม
ว่าจะเก็บวันนี้ค่ะ
อืม